สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ KH House
วันนี้นะคะเรามาอยู่กับน้องใบเตยเหมือนเดิมค่ะ เย้
จากคลิปที่แล้วที่เรากินมาม่าเผ็ดสูตรดั้งเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็มีทั้ง 4 รสด้วยกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆนะคะ กดตรงนี้ หรือว่ากดตัวไอได้เลยนะคะ
มีรสอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลย
เริ่มตั้งแต่รสแรกนะคะ อันนี้รสอะไรเอ่ย
รสแรกก็คือรสแกงกะหรี่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวดู อันนี้ นี่ ต่อไปรสของน้องใบตูน
รสคูณ2ค่ะ
รสคูณ2ต่อไปรสของพี่ใบตอง
ของใบตองเป็นไอซ์นะคะ เป็นสูตรเย็น
และสุดท้ายของพี่ปอปา
เป็นรสชีสนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า
คนก่อน
คนเลย
เป็นคนสิ
รสชีส
อันนี้รสชีสนะคะ
หอมมาก
หอมชีสมาก อันนี้สูตรเย็น
สูตรเย็นเส้นแข็ง
เอาไปแช่น้ำเย็นมาแล้ว
เส้นแข็งมากเลย
เส้นแข็ง อันนี้สูตรเผ็ดคูณ2จากคนที่บอกว่าไม่เผ็ด
อ้าวของนั้นก็ไปเตยกลิ่นหอม
น้องใบเตยคนให้น้องหน่อยตูนคนให้น้องหน่อย
เอามันติด
คนเลย
อุ้ยทำไมเส้นมันแข็งอ่ะ
อุ้ยไหนไม่ได้พี่ชนให้
ให้พี่ตองคนให้น้องหน่อย
เส้นมันแข็งมาก
เส้นน้องเตยแข็ง
รอนาน
รอนาน รอถ่ายนาน เพราะว่าใครทำน้ำหกก็ไม่รู้
ใช่อุ้ยแข็งมากอุ้ยแต่กลิ่นหอมมากเลยนะคะอยากให้ดมมากเลยอะ
น่าจะไม่เผ็ดมั้งเพราะว่า
ดมดม ดมดูสิ หอมผงมาก
ต่างกัน
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเริ่มกินเลยดีกว่าของให้น้อง
โอเคค่ะเสร็จแล้ว
อ่ะกินเลย
เดี๋ยวให้พี่ปาชิมก่อนเลย เป็นไง อร่อยไหม
ของปลานะคะก็ หอมแล้วก็ได้กลิ่นชีสค่ะ มันก็เผ็ดเผ็ดนิดหน่อย แต่ก็ได้กลิ่นชีสมาก
ไม่ ไม่แล้วรสชีสได้ยินรสชีสไหม
ก็ได้ อร่อยดี
ของตองสูตรเย็น คำเดียวนี่ก็ปากแดงแล้วนะคะ
มันอร่อยแต่ว่า มันเผ็ดแต่ว่าเราว่ารสดั้งเดิมอร่อยกว่านี้มันก็ไม่ได้ยิน อร่อยอร่อย แต่ว่าถ้าให้เลือก ดั้งเดิมกับรสนี้เลือกดั้งเดิมดีกว่า
อะไรเผ็ดกว่ากัน
ไอ้ดั้งเดิมเผ็ดกว่ากัน
คูณสองเลย
คนที่บอกว่าไม่
คนที่บอกว่าไม่เผ็ดค่ะไม่เผ็ด เผ็ดคูณสองนะคะ
เป็นไงคะเป็นไงคะเผ็ดไหมคะ
โอ้โห
เยี่ยม
ไม่เผ็ดแต่ปากแดงแล้วนะคะ ซีดแล้วซีดแล้ว
โอ้ย
เอาไหนบอกว่าไม่เผ็ด
ชิมหน่อย
นี่
ตัวสั่นเลยไหม
อุ้ย
น่ากินแต่ว่า
อ่ะพี่ตองจะชิม
ไปเค็ม เค็ม
เส้นเดียว
เส้นเดียวยังเผ็ดเลย
หนูบอกว่า มันเค็มมาก
เออใช่มันเค็ม
เค็มกินพอกินเลย
มาดูของน้องเตยดีกว่าของน้องเตยรสแกงกะหรี่ไก่
มันแสบตรงนั้น
โอ้โห อือหือ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเผ็ด
ใช่เห็นน้องตัวเล็กๆแต่น้องกินเผ็ดมากเลยนะคะ
เผ็ดมาก
มาเผ็ด
เป็นไงบ้าง
ๆอุ้ยปาก
มาเผ็ด
ไม่เผ็ด
แดง
เดี๋ยวชิมของพี่ตูนนี่ของพี่ตูนเป็นไงบ้าง
ไม่ต้องรีบแล้ว
ให้น้องชิมให้น้องชิมน้องกินเผ็ดได้
เอาแย่ง
ของปลามัน
กันกินน้ำแล้วค่ะตอนนี้
มันเป็นไง เป็นไงบ้าง มันหอมไหมหรือยังไง
มันเปรี้ยวเลย
ของตูนมันเปรี้ยวโอ้
มาเร็วเปรี้ยว
โอ้เปรี้ยวแล้ว
โอ้ย ของกินมันเปรี้ยวโอ้ย
ปลาตักไม่ค่อน ไม่กินแล้วมันจะเผ็ดเกิน
โอ้ย
ของเตยอร่อย
แล้วเขาต้องเตยกินเป็นไงบ้างพี่ตองรีวิวดิ
กลิ่นของน้องเตยมันไม่เผ็ดเลยนะแต่ว่า มันหอมแกงกะหรี่ เริ่มชอบรสแกงกะหรี่มาแล้วอร่อยอร่อย
อ่ะตูนชิมรสแกงกะหรี่เป็นไงบ้างอันนี้น้อง
เดี๋ยว เผ็ดมาก คุณสองมือดวงไม่ดีแบบนี้อ่ะ
คนที่บอกว่าไม่เผ็ดนะคะ
รสชีสเผ็ดไหมเนี่ยรสชีสเห็นชีสซัดอยู่คนเดียวเนี่ย เผ็ดอยู่เหรอขนาดรสชีสนะ
โอ้ยเผ็ด ไหนบนไฟ
อันนี้รสของน้อง ของอะไรของน้องเตยเหรอ
ของน้องเตย
อ่ะ
ให้น้องกินนะเผ็ดอยู่เหรอ เผ็ดมากอะติดคอเลย
ติดคอติดคอเลยเหรอ
โอ้ทุกคนลองชิมดู
อ่ะทุกคนลองชิมดูทุกคนอ้าปากพร้อมกันนะคะ ทุกคนอ้าปากพร้อมกันนะคะน้องตุนจะอ้าให้ดูค่ะ
มาจะชิมของน้องเตยนะคะ
อันนี้ของน้องเตยใช่ไหมคะ
อุ้ย ตอนแรกๆว่าจะกินหมด ที่ไหนได้ดูดิ
ดูสี
อ่ะใครจะชิมของปาปาอ่ะให้
ใครจะชิมรสชีส
ตากล้องชิม
ไหนจากที่แล้วที่เรากินรสอันนี้ไปแต่ว่าเราไม่ได้ใส่น้ำเย็นแต่ว่าอันเนี้ยมันใส่น้ำเย็น
แล้วมันก็เส้นแข็ง
ใช่แล้วเส้นมันก็แข็งแต่ครั้งที่แล้วอ่ะเราต้มแล้วเส้นมันเละด้วย
อุ้ยอุ้ย
หกไปแล้วรอบที่สอง เป็นไงบ้างนี่รสอะไร
รสชีส รสชีสก็อร่อย มันอร่อยทุกอย่างยกเว้นรสเนี่ย
รสอะไร
ร้อนสุด2 คูณ 2อ่ะ
คูณสองครับคูณสอง
ไม่แต่รสชีสไม่เผ็ดเลยเด็ก
มาทุกคน ให้ตากล้องชิม
ตากล้องจะบอกว่าตากล้องเป็นคนกินเผ็ดมาก ขนาดสูตรเดิมเขายังบอกว่าเฉยๆแล้วสูตรนี้เขาจะบอกว่ายังไง
แต่ว่าแม่กินได้
ใช่แม่กินได้หมดเลยนะ
เดี๋ยวนะ
น่ะ เฮ้ยแต่ต้องชอบรสเนี่ย เป็นไงบ้างตากล้อง เผ็ดไหม
โอ้
โอ้เห็นไหมตากล้องยังบอกว่าไม่เผ็ด
ย มันเค็มอ่ะ
อันเนี้ย สูตรเนี่ย สูตรหนึ่งเผ็ดกว่านะ จากสูตรเย็นอ่ะ
ใช่ สูตรเย็นอ่ะเผ็ด
อันนี้ไม่เผ็ดเลยเหรอ
ไม่ว่าเผ็ดแต่ว่าสูตรหนึ่งเผ็ดสูตรแรกสูตรสีดำมาเผ็ดกว่า
มันมีแต่น้ำแข็ง
ส่วนเนี่ย
มันเค็มมาก
มันแบบ มันเผ็ดนะเผ็ดแบบก็เผ็ดอะ แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้แบบ
ตอนนี้ปากตะกล้องแดงเลย
มาก
อ่ะตะกล้องชิมอันนี้
อันนี้แกงกะหรี่
แกงกะหรี่จะบอกว่าแกงกะหรี่อร่อยมาก
แกงกะหรี่แบบสีแบบน่ากลัว
สีน่ากลัวแต่อร่อยนะจ๊ะ
อุ้ยแต่ว่าคูณสองอะเผ็ดนาน
อุ้ย
เพราะว่าถ้ากินคูณสองไปปุ๊บ
กินน้ำหายเผ็ดเลย
อ้วนมากินหน่อย
พี่โอปาพี่โอปา ทำต้องทำแบบนี้
ว้ายพูดไฟแล้ว
ต้องทำแบบนี้
เป็นไงอร่อยเนาะ
คนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วขนาดรสชีสนะเนี่ย
รสชีสไม่เผ็ดเลย
มันเผ็ดอ่ะ
เผ็ดตรงไหน
ของพี่ตองหนูจะชิมของพี่ตอง
เผ็ด
ชิม
ผู้เก่งกาจทาง
เอ้ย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 
เฮ้ย
ด้านการกิน
เดี๋ยว
ชาวเดอร์ฮะ
ถือว่าเป็นอมตะเลยทีเดียว
เออกินน้ำเราก่อน
อันเนี้ยไม่เผ็ดแล้วแบบกลิ่นหอม
ใช่ใช่
เหรอ
เอาเร็วๆ
ลองชิมดูดิ
เยอะ
ชิมหน่อยนะ
เอาเนี่ยจะชิมเนี่ย
ยังไม่เป็นเลย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดอร่อย
เหมือนมาม่า
แล้วชิมรสชีส
อ่ะชิม เผ็ดอ่ะ
ถ้าเราไม่ได้ชิมเราก็จะไม่เชื่อนะว่ารสชีสเผ็ดเพราะว่าเห็นมันรสชีส
ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดเลย
เผ็ด
กลิ่นชีส แล้วเส้นนุ่ม
เผ็ด
เฮ้ย
ส่วนเผ็ดไหม
เผ็ด
ก็ ยังไม่ถึงกับแบบมากเท่าอันที่สอง
โอเค
ลอยน้ำลายนะอี
เดี๋ยวก็ฟันหลุด
เผ็ด
มาตัวละ น่าเกลียด
คนนี้ธรรมดาค่ะ
ให้น้องเตยชิมของตองหน่อยดิ
ไม่เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลย
ตรงน้องจะเผ็ด ไม่
เอาเนี่ย นิดเดียวพอ
แต่คูณสองน้องก็กินมาแล้วอันนี้แต่อันนี้ไม่ค่อยเผ็ด
อุ้ย
ใส่ผงชีสเพิ่ม
จะลองชีสเพิ่ม แต่อันเนี้ยเผ็ดนาน
เหรอ
เผ็ดนานแต่อันเนี้ยเผ็ดแบบเผ็ดแป๊บเดียวแล้วแบบสูตรดำเผ็ดกว่าด้วย อ่ะ
ใครจะใส่ซอสปลาเพิ่ม
โหจะบอกว่า ถ้าถ่ายก็จะถ่ายนะตอนที่ต้มเส้นมาม่าเสร็จคุณปอปาเขาเอาเราใส่ซอสเรียบร้อยคุณปอปาเขาเอาซอสของตัวเองมาใส่ให้เรา
นี่คือผู้ต้องหา
เผ็ด
บ๊ายบายหน่อยจบคลิปละ
จบบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ถ้าอยากดูคลิปใหม่นะคะ
อุ้ยเผ็ด
ก็อย่าลืมกดตัวไอด้วยนะคะสำหรับวันนี้
คลิปเก่า
คลิปเก้า โอเคสำหรับวันนี้พวกเรา KH house ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย ฝากน้องใบเตยด้วยนะคะสวัสดีค่ะนายเตย สวัสดีค่ะ
เผ็ด โอ้ย เผ็ดอ่ะ เผ็ดจริงอ่ะ